ฟัง
ครับผม
มาดึงขากับมาอีหลี
นี่ไม่ดี
โอ
เออ
ดึง้ก็ว่าดึงมา
เออ
เออ
นั่งก็ว่ามานั่ง
ว่าหันมาดึงนี่เราพอเนาะ
เออวางวางหันมาดึง
มาจับกล้วย
เออจับขาคุ้ยบอก
เนี่ยจะปลากล้วยบอก
เออ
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 มันขึ้นนี่มามามากับมานั่ง
โอ้บ่ได้จับหยังมื้อคืนนี่
ขึ้นมานั่ง
บ่ได้จับยังมากับมานั่งปั๊บลงเลยเป็นยังไงล่ะแม่นบ่ล่ะว่า
เออ เออ
เออ
ให้แก้
เออ เออ
แก้ให้เห็นบ่เนี่ยแม่นถึงสองถึงสามบ่พูดเลย
เออ
โอ
หัวยุ่มยุ่มอยู่ขึ้นนี่
เอ้อหัวยุ่มยุ่มเลยดิว่า
เออ แต่ว่าอย่าลืมผ่าผ่าเจ็ดสีเด้อว่าท่านเพิ่นบอก
เออ โอ้ให้เตรียมไว้ซื้อ
เออ
เออ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สองไม้มวลซืนเอาวันนี้เนาะรัฐบาลไทยออกไปแล้วพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา อ่าเลข ห้าหกสาม สามตัวบนแล้วก็ อ่า สามสอง เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือพ่อสัปเหร่อพี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง อ่าสามตัวแตกครับผมแล้วก็ล่างด้วยสามสอง เลขออกสามตัวแตกครับล่างสามสอง เนาะ เอามือนี่เป็นยังไงพี่น้องอย่าพลาดครับผมเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเนาะจะได้อ่านำตัวเลขแนวทางเสนอตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะของพ่อสัปเหร่อ เนาะรอติดตามรับชมรับฟังจะได้ตองวดได้ยัง อย่าพลาดครับผมสำหรับงวดนี้ครับ เนาะรอติดตามไปพร้อมกันครับ
ๆครับผม
สวัสดี คุณพ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ
ครับ
อ่า เป็นจังไหนพ่อบรรยากาศดูในบ้าน
เออคือว่าเฮ่ตึมตึมอยู่ว่า
เป็นจังไหน
โอ้สิหลายอยู่เนี่ย
ฮะ
สิหลายอยู่
เห็นว่าคือแทบทุกคนหมดละ
คุณละ
เออ
บ่ถือแต่ผู้ชื่อบ่ชื่อนั่นไป
ฮะ
เออบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อนะครับผู้ซื้อน้ำนี่ซื้อ
มันมันหนึ่งชื่อบ่ได้
โอ้
เออ
ในบ้านกระไร
ในบ้านนี่ชื่อบ่ได้เลยเจ็ดหกสามชื่อบ่ได้หกสามห้าสามชื่อบ่ได้
เออ
โอ้
ชื่อบ่ได้ดอก
อืม
เอา ซื้อสามตัวเลยเหรอพ่อมันสิบ่ได้อยู่
สามตัวก็บ่ได้เขาบ่ให้เลยนะเขาฮู้จักปานยังเด็กตัวนี้
โอ้ เขาหูจักเลยเตี้ย
เออเขาฮู้จักเด็กผมพ่อย
มาจากไสเขาหูจักเลยแม่นบ่
โอ้ยเด็กผมคักๆเนาะเขาฮู้จัก้เบิด
โอ เออ
เรียก
อืม
มื้อนั้นไปเผาศพก็บ่บอกหลานถึงแสนสองแสนกว่า
โอ้
ป๊าดไปไป
เฮ็ดเฮ็ดบุญให้แม่ได้สูว่าซั่นบอกมื้อเช้ามันเขามาหานี่
อ่า
น้องสาวถึงสองแสนสองแสนให้สูเฮ็ดบุญหาแม่สูเด้อว่าซั่นน่ะ
เออ
กูบ่มีเงินให้ที่ว่าซั่น
ถือ ถือสองแสนเตี้ย
สองแสน
อ๋อตัว
มันตรงกันกับเลขกันน่ะบักเขือเพิ่น
โอ
โอ้้
เลยบ่เขือเต้นโลกอะนะ
ใส่ลง
เออ พวกเขาเล่นน้ำเลย
นี่สองหก ตัวอ่อนหกหกสาม
โอ
เออ้
นี่บักเขือนี่
โอ
อ่า
้ อืม
ฝาโลงเก้าสอง
อืม อ่ะ
ฝาโลงเก้าสองก็เลยบักเขือหกสาม
หกสามตรงๆเลย
ว้าว
โบ
ป่านนี้ผมไปบอกคน ผมไปบอกคนหกห้าสาม
หกห้าสามพ่อ
เออ
ตรงกันพอดี
ให้ไว้
โอ
ไป
้
ยินผมบอกกัน หลานสาวนั่นแหละ
อืม
นี่แน่มันตายนะ
อ่ะ
มึงซื้อสักครั้งเลยเลยกว่า
เออ
ว่า มันก็ยากเพราะมันเนาะ
ครับ
แล้วพอได้ซื้ออัน มันเต้นที่จะลอตเตอรี่สองใบ
โอ
อ่ามันเป็น้งานมันก็ยากธรรมดาแล้วพ่อ
อืม เออมันการมีงานอะไรยาก
ที่สองใบ
อืม
อืม
ที่จะเรียกล่างหรอวะ
อ่า
สามสอง
โอ้ ได้แต่สามสอง
เออ
โอ
บ้อกเมื่อที่ลาชื่อเด้อว่าท่านสามสองเลขล่างเด้อบอกวันนั้นนี่
เออ
เลขล่างเด้อบนน่ะคือหก
อืม
หาสาม
อ่า อ่า
เออ
บนคือบนนะไว้ท่าน
เออ
อ่า
ไปบอกแค่บ้านก็ได้บอกเขาเจ้าก็ได้
บอกเขาเจ้าก็ได้
อืม
มันปัญญางามงานเผือหน้าเผือหลังผลก็เลย
อ่า
เลยแต่ลูกจะดีสองใบ
โอ้ลอตเตอรี่มากก็ได้เศร้าแต่ลอตเตอรี่
อ่าอ่าอ่า
เจ้าจะได้ถือ
อืมเอาก็ยังมีโศกสำนั่นเนาะ
อื
มันขึ้นอยู่กับโศกวาสนาดีเด้
ม อ่า
อืมมันสิบอกคนใดก็บ่เอากันผู้บ่มีโศก
อ่าบ่มักติ
อืมบ่มัก
อ่าโต
ผู้มักถูกก็ลืม
ผู้มักก็ลืม
อืม
ดวงบ่มีทุนบ่มี
อ่า
อืม
แต่ว่าได้เฮกันเบิดบ้านแล้วเนาะ
อืม
คือเลขตัวนี้ดังมากเลยคาดว่าของฟ้าสัปเหร่อนี่
ครับ
อ่าตางวดก่อนหน้านั้นเนาะ
แมน
ถ้าหาศูนย์หุ่นก็หาบ่ได้มันบ่พอ
หาบ่ได้
อ่า
หาถึงจะชื่อบ่ได้
อืม
บัตรหกสามก็ซื้อบ่ได้อีก
อ่า
สามก็ชื่อบ่ได้
อ่า
ไปเอาสามสองเบิดก่อนก็มีลอตเตอรี่
เมื่อก่อนก็
อื มโอ้เลข
น้อง
ออกเลขให้ถือมาละสามสิบสองงวดติหมู่ภาคใต้ติ
เออ เออ
ระวังดีๆเด้อติ
เออ
สามสิบสองงวดติ
ผม
แต่ที่เป็นผีพุ่มมันล่ะเนาะ
ผีพุ่ม
อืมผีพุ่ม
เนาะ
พุ่มเพิ่นผีพุ่มเพิ่นที่ที่เรามันบ่แม่นหมู่ให้ดอกผีพุ่มให้มา
ภาคใต้นั่นล่ะ บ่แม่นนี่
โอ้
ผีพุ่มเพิ่นว่าน่ะ สามสิบสองงวดแต่ ตามที่จริงมันก็ถึงสามสิบสองงวดอีหลี
โอ
เออ
วันพุ่มเพิ่นที่ได้ให้แต่ตัวที่กลับก็กลับไปซะเขาถือไปแล้วสามสิบสองงวด
้ โอ
โอ้้
แต่ว่าหันว่ามันต่ำ
เออ
อ่า
มันหลอกต่ำก็เรียกล่างเด้อ
โอ
มา
้
โอ้คำว่าหมู่อยู่ทางใต้เนี่ยมันก็เป็นเลข
จัง
เนาะ
มันเป็นเลขล่างอยู่แล้ว
เออ เออมันเป็นเลขลางอยู่แล้วเนาะอืม
เออ
ยังไงเขาก็คิดว่าเลขล่างเพราะว่ามันไต่เด้
เออ
อ่า
ผมก็คิดว่าเลขล่างผมก็เทียอยู่เลข
เออ
ผมก็ว่า
อืม
โอ้นี่เลขสองสามล่างคักๆเลยเห็น
ครับผม
เออ
ผมมั่นใจว่าล่างอยู่แล้ว
อ
ผมยังบอืกกันพวกท่านอยู่เนี่ยว่า
ม อืม
ล่างเยอะสองสาม
เออ เออแมน
อืม
ผมก็เลยทิมไปเลย
แมนครับ เออ
อืม
เอาอันนี้พ่อเพิ่นก็ได้เว้าอีหลีเด้อครับเด้อ
อืม อ่าอ่าแม่นแม่น
เออเพราะว่ามัน หมู่อยู่ใต้
อ่าระวังดีๆระวังดีๆเพิ่นว่า
เออมาให้ เออระวังดีๆเออ แต่ว่าพาดแต่ว่าผิดแต่ว่าเพิ่นมั่น
อืม
ไปกองสลากมาเปลี่ยนนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยนตัวเดียว
อืม
เออ
อืม
มาเปลี่ยนตัวเดียวเปลี่ยนทั้งล่างพ่อมีแล้ว
นะ เออนาที่กลับให้ซะแล้วก็แล้ว
เออ
เนาะ
กลับห้าหกห้า
เออ
หกสามซะแล้วก็แล้ว
เออ
อ่า
กะลีอยู่หรอวะถือตดอยู่
อ่าอ่าก็ก็
เออเออมันก็ได้มันก็เป็นตัวเก่าวันละอัน
เออตัวเก่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ
อ่าก็ถือว่า
มันดีแล้วล่ะ
ผู้ซื้อไว้เบิดก็ได้เบิดละ
อืม
เออได้เบิดแต่ว่ามันซื้อบ่ได้ละจีหั่น
เออ
อืม
ได้เขาครึ่งเดียวครึ่งเดียวเขาก็บ่เอาบัดมันบ่ได้
เออ
อ่า
เต็มบัดเจ็บเจ็บเขาเต็ม
เออ
อ่า
นี่แหละปัญหามันเป็นตัวนี้แหละเดี๋ยว
เออแมนแมนแมนอ่าบอกไปหยังงวดนี้ตามต่อ
อ่าอ่า อ่าไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เออหาลอตเตอรี่ได้ยินปุ๊บก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง อ่า
ฟ้าไปหาโลด
อืม
อ่า
แต่ว่ามันเป็นเผินๆนี่แหละเด็กนี่
เฮ้ย
มันขึ้นเป็นเผินๆมาแล้ว
เพิ่นมาหาแล้วบ่พ่อ
มันเป็นยังไงพ่อเป็นเพิ่นเพิ่นยังไง
เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้ว่า
ฮะ
เลขเนี่ยมันเลขนี่มันอย่าเฝ้าอันนั้นแต่ว่าคิดใจเด้อ
ฮะ
อย่าเฝ้าคิดได้
จะเฝ้าคิด
เออ เลขมันเป็นเลขเลขเป็นเผินๆเมื่อท่านในไปของสลาก
มายืนมาบอกก็พ่อมาขึ้นนี่
เอออันนี้เรียกความฝันนะท่าน
โอ
อ่าเรียกความฝัน
้ โอ้เพิ่นเพิ่นมาบอกแล้วบัดนี้เพิ่นสิไปกองสลากอีกทีนึงอยู่อยู่บ่
แต่พวก บอกแล้ว เออ แต่เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าสี่ห้าเจ็ดศูนย์เด้อว่า
อืม ฮะ
เรียกล่างที่สี่ว่าท่านเพิ่นว่า
ว้าย
ก็ได้ว่าผมก็ได้ว่าว่ามันแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเพิ่นเพิ่นเด้อเพิ่นก็เว้าอยู่ที่อยู่เพิ่นก็บอกไว้อยู่
เออเพิ่นเพิ่นเด้อเตี้ย
เออเพิ่นเพิ่นเด้อว่าท่านแต่ว่าบ่ทันไปกองสลากฮอดมือใกล้มือจังสิไปคือเก่าหั่นละว่าท่าน
เออ
อืม
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้เพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้บอกเพิ่นมาเขามาเด้อว่าท่านเขามาหา
เพราะว่า กองสลากเก็บของยังบ่ทันแล้ว
เออยังบ่ทันจัดคนเลี้ยง
บ่
เออยังบ่ทันจัดเรื่องพึ่งออกไปมันมัด
บ่
เออ
นั่นล่ะก็เลยไล่เขาไป
อ่า
เขาไปว่าท่านได้ดอกว่าท่าน
โอ้
โอ้
แต่ว่าได้แล้วล่ะเด้แต่ว่ามันเป็นเพิ่นๆอยู่เรียกมันบ่บ่ท่านคักว่าจะไป
เออ
แสดงว่าบังอีกแล้วนี่
เออเพิ่นได้ความฝัน
อ่า เพิ่นรอให้ตายใจแล้วเนี่ย
ความฝันของเพิ่น
เออ
มันสิแบบว่างหันบ่
เออ เออ
บอกถึงแล้วยังว่าสิไปกองสลากอยู่นี่
เอา เออ
อืม
บังไว้อีกกันบ่ เออ
เนี่ย
สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับได้ที่กับเอ้า
อืม
คือว่าสัญจรสิ
บ่รู้แล้ว
เนาะ
จอนบ่จอนบ่รู้แล้ว
จอนบ่จอนบ่มีญาตินั่นบ่ปูนี่
ใจ
อืม บ่บ่ได้ยินเขาเว้าว่า
อืม
อ่า จักสิแม่นบ่แม่น
อืม
อ่า
บ่ไปดอก
อ่า
บอกเมื่อคืนนี่บ่ไป
โอ้บ่ไปเที่ยวสิบ่
อ่า
เออสิให้วันที่หนึ่งก่อนจังสิไป
โอ้
โอ้อีกแล้ว
เนี่ย
สิทาบุญบ้านก่อน
อีกแล้วอีกแล้ว
มาเมื่อคืนนี่ว่าบ่
ว่าหันก็ว่าสิไปวันนี้
เออว่าสิไป
เออ
จะสามเหลี่ยมเดือน
เออ
สิทากินลาบกินก้อยก่อน
เออ
บัดนี้เลยว่าบ่ไป
บุญบ้านวันที่ สามสิบนี่พอ
เออให้ที่หนึ่งก่อนจังสิไปว่าหั่น้
โอ
อืม
เพิ่นว่าอย่าเอาหลายเด้อบ่หรือว่าอย่าอย่าเฝ้า
เผินๆอยู่เลย
โอ้เอาเพิ่นเพิ่น
เออมันเป็นเผินๆมันบ่แน่ใจงั้นนะ
เอาเป็นน้ำจิ้มไปซะก่อนบ่
เอ้ยมันบ่แน่ใจของเพิ่น
บ่แม่นบังเจ้ามือไว้บ่พ
เออเออ เออ
นะ
อย่านดังบังเจ้ามือไว้บ่
จากอันตอนนี้ก็บอกบ่ถือแล้ว
เออ เออ
เพิ่นก็มาอีดีมันขึ้นมาแล้ว
อ
เป็นืเพิ่นเผินอยู่บ่ที่
ม
เป็นเผินๆเด้อเรียกว่าหั่น
อ่า
ตัวไหนก็พอ
เอา ห้าเจ็ดศูนย์
โอ
ห้าเจ็ด้ศูนย์
อืมเลขล่างนี่สิบสี่
ล่างสิบสี่
เออ ล่างกัน แต่ว่านุ่งตัวเก่าละมา
หืม
นุ่งซุ้มเก่าละมา
นุ่งจงกระเบนดำมึงจงกระเบนแดง
ผมเป็นดำ
โอ้มึงจงกระเบนดำมา
เออเป็นแดงที่ลงลงน้ำเที่ยวหรอก
เออ
บ่อีดีเจ็บก็บ่ไป
โอ้คันที่ไปเที่ยวต้องนุ่งจงกระเบนแดงไป
อืม
เออลงใส่แม่นรถ
สุดเอาบุญมันบ่สุดสุดรอมันบ่สุดสีแดง
อืมคือแดงเพิ่นนั่นคือรอเพิ่นเพิ่นไปหาหมู่
โอ้ เอาได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม ให้เพิ่นเผินไว้ก่อนว่าสั่นอย่าเฝ้า อ่าอย่าเฝ้าโยมแห้งว่าสั่นว่า
อ่า
เออคอย
โยมค่อยๆว่าสั่น
คอยพิจารณาเบิ่งซะก่อน
อืม
เออ
ความแน่ใจมันยังบ่ทันมี
ให้ไปกองสลากมากก่อนแม่นบ่พ่อ
เออกองสลากมาก่อน
จังสิมาย้ำให้อีก
อืม เดี๋ยวก็ดีไปกองสลากไปทางหน้าได้บ่นี่เนาะ
อืม
ไปเบิ่งทางหน้ามันก็ถือโพดจะเรียก
อ่าเขาเต็มเต็มเลยติพอ
เยอะสามตัวสองตัวเนาะแม่นเนาะ
อืมเพิ่นไปเขาทางหน้าเนาะ
อืม
ขั้นเขาทางหลังนี่เพิ่นก็สิบอกเลย
บอกอยู่
ขั้นเขาทางหลังนี่มันสิไปออกหลังแม่นบ่ล่ะ
ออกหลัง
อืออันนี้เขาทางหน้าเต็มๆเนี่ย
อื
โอ้
ม
สังเกตคำเว้าพอสูนน้ำเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปเขาทางหน้าเพิ่นบ่ได้เขาทางหลังนี่
อืม
ต้องสังเกตคำเว้าพร้อม
เอาให้มาเป็นน้ำจิ้มก้อนพี่น้องให้ตองวดเรื่อยๆเมื่อคืนนี่แต่ว่าให้กะระวังเอา
ครับ
อ่าแต่ว่าก็อย่าระวังโดน
เอออย่าระวังโดน
อ่า สามสองก็ตองวด
แม่นแต่ตองวนคือกันทั้งสี่ละ
อ่าหก อ่าหกขาสามก็ตองวดคือกัน
เออ
อ่า
หาศูนย์กับตองวนคือกัน
ตองวดคือกัน
เออ บัตรทุดท้าย บ่ได้ไปกองสลากหาศูนย์นี่เพราะว่าเพิ่นได้คักแล้ว
อ่าอ่า อ่า
แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นไปซะ
อ่า
งวดนี้ก็เห็นได้มาแล้วครับ เอฟซี
อืม
ครับผม
อืม
เพิ่นเว้าซ้ำนี่บ่พ่อ
ก็ที่นี่แหละ พ่อเผินๆนี่แหละว่าซั่น
เออเพิ่น เพิ่นบ่ว่ามื้อใดสิไปกองสลากติ
บ่บ่ท่านบอก
บ่ทันบอก
อ่ามันอีกไกลอยู่เนาะพอเนาะ
ซั่นแล้วก็ อย่างนั้นก็ อีกสองมื้ออาจสิไป
เออ
อ่า
สิมาย้ำให้อีก
ไปไปแล้วปึ๊บแล้วว่าเมื่อมื้อสุดท้ายก็สิไปอีกเที่ยนึง
อ่าไป ซ้ำเบิ่งอีกเที่ยนึง
ไปซ้ำมืออีก
เออไปไปไปซ้ำเที่ย ไปเที่ยนึงแล้วเที่ยแรกแล้ว
อ่ะ
บ่คักสิเที่ยสองสิไปอีก
โอ้คือ
งวดสุดท้ายคือวันที่สิบสี่
เออคือคืองวดว่างหันละเออที่เป็นคือว่างหันละ
คือคือวางหันละ สิบห้าอย่าสิมาสิบห้ามันไกลมือโพด
เออ
เออ
สิบสี่เพิ่นสิไปเอามาไว้ให้ดอก
อื
เพิ่นสิบอกหลอกเพิ่นบ่
ม
เอ
อืม
ยากดอก
อ
ได้ยินแล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลยครับจองไว้เลยครับโทษทางจองไว้เลย
อ่า อ่า
บ่ทันบ่ทันเนี่ย
อ่า
เออ
บางทีมันก็สิเบิดก่อนก็มี
อ่า
มันก็สิมี
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่มันอยาก
อืม
โอ้มันเป็นจะ
จองจากกันนั้นอยู่ มัน
หายากคือเก่าเถอะเนาะพอเอ้ย
เออ
มันเด็กงาม
หาเจ็ดศูนย์นี่
เออ
โอ
มัน้เด็กงาม
ทุกอย่างเนี่ยทั้งเอ่อทั้งสิบสี่พร้อมนี่แหละ
นี่
อยากยากที่คือว่า
มันเป็นแต่เอาคือว่าเถอะเนาะ
เออฟ้าวเด้อเอฟ
เอาอี แล้วเพราะว่า
ซีเอ้ยเออ
อ่า
เลขมันมาตัวนี้มันงามเลขงาม
เออ จังไหนกัน
อืม
ไปหาไว้ก่อนเลย
ผู้ใดมีพี่มีน้องขายลอตเตอรี่โทษจองด่วนพี่น้องอย่าฝ่าไม่ฮอดบ้านเฮา
เออ เออ
เอาลัดดูข้อความเลย
เออ
เออ
ขันบอดบอน้ำใจปุ๊บ ไปฮอดวังสะพุงเลยครับพี่ครับผม
ไปฮอดมองมันเลยเจ้
เออฮอดมองเลย
โอ้
ไปเท้าอยู่ข้อห้อมเลยครับ
อ่า
ตัวนี้
วันที่สามที่สี่นี่
ผมนี่มันคือไปคืออันนั้นแท้เหรอ
ฮะ
ยันจะซื้ออะไรอยู่เลย
อืมเอาแล้วแต่วาสนาพอ
เออแต่วาสนา
แม่นอยู่
ผู้เขาเจ้าหาได้ก็จะหาได้อยู่นั่นแหละ
เจ็ดศูนย์
อืม
อืม
เอาพอจับไปให้ก่อน
อ่าครับผมเนาะขอให้โชคๆมันๆครับผม
เกิดมางามนี้ที่